ที่ใต้เจดีย์นี้เนี่ยเราจะได้ไม่เห็นก็เลยว่าถือไว้เส้นนี้ให้คน
อ๋อ
ทุกคนเรา
อ๋อปกติเนี่ยถ้าอยู่ที่พระธาตุอินแขวนหรือชเวดากองเนี่ยเราจะไม่เห็นไงแต่อันนี้ถือว่าเราได้เห็นเลย
เห็นใกล้ชิดเลย
นะคะเห็นใกล้ชิดเลยถือว่าเป็นคือได้บุญนะโชคดี นะคะ
ဒါကဂေါရမဗုဒ္ဓရဲ့ဆံတော်
บอกว่าพี่ต้องอธิษฐานใช่ไหมคะแล้วก็ถึงจะยกขึ้นอธิษฐานขอให้ร่ำให้รวย
သုံးရတော်ညမောတသသုံးကြိမ်ဖေးဖရာတော်
ลองกินข้าวก็
ยกขึ้นแค่นี้ได้ไหม
နမေ
ได้ค่ะโอ้เก่งมากเลยค่ะพี่
ာ တ သ
โอ้
သုဘဂ ဝ
ถ่ายรูปถ่าย
တောအရဟတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဿ
อ่ะ
နမောတသဘဂဝတောအရဟတော
ยกขึ้น
သမ္မ ာ
แต่ยกอีกนิดนึงไม่ไหว
သမ္ဗ ုဒ္ဓ ဿ
ตอนนี้แนนก็พาพี่มาเที่ยวพระนอนตาหวานนะคะ ที่นี่เนี่ยเราต้องซื้อเขาเรียกคล้ายๆดอกกาละเวกอ่ะนะคะเป็นคล้ายๆ500 จาร์ด500 จาร์ดนี่ก็ประมาณ20 บาทนะคะก็เดี๋ยวเข้าไปดูพระนอนตาหวานกันนะคะเดี๋ยวเชิญพี่ซื้อดอกไม้เลยค่ะน้องมิมี่ค่ะพระนอนตาหวานเนี่ยประวัติเอาย่อๆแล้วกัน นะคะก็คือที่เมื่อกี้น้องบอกนะประวัติของพระนอนตาหวานคือจากจีคืออะไรเอ่ย
ค่ะ พระนอนตาหวานนี้คือจะไม่ใช่ชื่อจริงของที่นี่นะคะเป็นชื่อคนที่คนไทยเขาตั้งไว้ให้ค่ะ
ค่ะ ใช่
มีนามว่า เช่าทัดจีเช่าทัดแปลว่า
เจ้าทัตจี
หกชั้น
หกชั้น
จีแปลว่ายิ่งใหญ่ค่ะ
ยิ่งใหญ่หกชั้น
ค่ะที่เหมือนที่พระองค์ท่านนอนที่บนสวรรค์หกชั้นค่ะ
อ๋อ
ค่ะเป็นบังสยามนะคะ
อ๋อเพราะฉะนั้นเราเข้าไปดูความงามของพระนอนตาหวานกันก็เรียกพระนอนเจ้าทัตจีคือนอนอยู่บนสวรรค์หกชั้นนะงามแค่ไหนเดี๋ยวเราเข้าไปถือว่าศักดิ์สิทธิ์เนอะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยค่ะ อันนี้1,000 จาร์ดเนี่ยเท่ากับ40 บาท นะเพราะฉะนั้นเอาสอง สองนะสอง กะละเวก เท่าไหร่ เท่าไหร่ พันจาร์ด500 500ค่ะก็ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้กันเลยค่ะ ที่ถ้าเรางั้นเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้กันเลยค่ะ มาแล้ว มาไหว้ที่ มุมนี้จะสวยที่สุด ที่พระนอนตาหวานเนี่ยหรือเจ้าทัชจีนะคะ มุมนี้เป็นมุมที่ถ่ายรูปได้สวยที่สุดแล้วเห็นทั้งองค์เลยนะคะ แล้วก็จะเห็นฝ่าเท้าท่านเนี่ยนะคะ ก็จะเหมือนกับว่ามีรายเกี่ยวกับพวกเวทมนต์มีการลงคาถาลงอะไรไว้นี่นะคะ เพราะฉะนั้นนี่นะคะถือว่าเป็นมุมที่สวยที่สุดเลยนะพี่ค่ะ
ตรงนี้นะคะ
ค่ะเหมือนว่าท่านเนี่ยนอนอยู่บนสวรรค์6ชั้นคำว่าเจ้าทัชจีเนี่ย
เจ้าทัชจี
ก็คือพระนอนซึ่งนอนบนสวรรค์6ชั้นค่ะนะคะอุ้ยวันนี้คนเยอะแยะไปหมดตรงนี้แหละเอาเราถ่ายรูปกันเลยดีกว่ามั้งเนี่ย แล้วพวกเรามาเอาถ่ายรูปกันคนละแชะดีไหม present หน่อยลูก
ให้ไหมไม่ให้อ่ะ
มิมี่
อันนี้เรียกว่าทานาคา
present สินค้าพม่าหน่อย
ร้านอยู่นะคะข้างในเชิญได้ค่ะ
เชิญได้ค่ะ เชิญ present พม่า เชิญชม
พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอุ้ยมีแป้งด้วยแป้งขายไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่เขาจะมี นี่ไง กระเป๋ากระเป๋าเยอะไปหมดกระเป๋าขายไงอ่ะ หัวเราะเลยอ้าฮ่า อ๋อนี่ไงเขามี เยอะไปหมดสินค้าพม่า
မင်္ဂလာပါအစလာ take photo this
ค่ะ กระเป๋าใบเท่าไหร่เนี่ย
this is 300 baht.
เหรอลดหน่อยสิ
Special price 300 this is 200.
ก็มื้อแรกของเรานะคะที่กรุงย่างกุ้งนะคะก็พามาทานอาหารไทยร้านอาหารชื่อเพราะมากแบงคอก <laughs> มื้อนี้นะคะเราก็มีขนมจีน มีน้ำพริก อันนี้เหมือนคล้ายๆน้ำเหมือนคล้ายๆน้ำพริกบ้านเราอ่ะคล้ายๆปลาร้าน้ำพริกปลาป่นน้ำพริกกุ้งสด นะเดี๋ยวอาหารจะอร่อยแค่ไหนเดี๋ยว ดูสีหน้าคนทานค่ะ นี่คือมื้อแรกที่เรามาที่กรุงย่าง
နိုင်လုံးမို့ရအောင်ယူပါမယ်လို့တော့စဉ်းစားတယ်ပညာရေးလေးဆုံးခါရောက်လို့
นะคะแล้วก็นี่แกงอะไรคะพี่
แกงลูกชิ้นปลากาย
อ๋อทานกับ นี่แง่เลยขนมจีนหายไปไหนหมด
ขนมจีนค่ะ
อ่ะ
อยู่ในท้องคนไทยหมดแล้วค่ะ
ค่ะ
มีผักรวมมิตรมาด้วย
ค่ะ อ่ะ ปลา โอ้ยมีหลายอย่าง นี่อะไรเอ่ยผัดเป็ดเม็ดมะม่วงป่ะพี่
อืมใช่ไก่เม็ดมะม่วงใช่ค่ะใช่
ไก่เม็ดมะม่วง ทอดมัน น้ำพริกปลา อร่อย มีอีกไหม ทานอาหารภาษาพม่าว่ายังไง
มิลาซารา
มิลาสลัด โอเคค่ะให้อร่อยอร่อยว่าไงโคเซกอ่ะ
อายาดาเกา
อายาลา
อายาดาเกา
อายาลาเก่าค่ะ
ရှာဖွေနိုင်လုံးမို့ရအောင်ရှာဖွေမယ်လို့တော့စဉ်းစားတယ်ဒီဘဝအတွက်အကောင်းဆုံးလက်တွဲဖို့အချိန်ချိန်မှဖေးမမဲ့သူတယောက်တော့ရှိတဲ့နေပြီ
อยู่ที่เมืองซีเรียนะห่างจากย่างกุ้งประมาณ 80 กิโลนะคะเดี๋ยวย้อนรอยนะคะจะพา ไปที่เจดีย์กลางน้ำนะคะวันนี้เนี่ยโอ้ยคนมาขายกันเยอะแยะเลยเป็นเครื่องมือที่จะไปไหว้พระเชิญเลยค่ะเดี๋ยวเรานั่งเรือข้ามแม่น้ำไปเจดีย์กลางน้ำเชิญเลยค่ะ
พันเจ็ดพันเจ็ด เราไม้ชุดที่เรียนปลาพันเจ็ด
เราก็พาคณะนะคะนั่งเรือ เรียกว่าเราเหมือนกับเรือด่วนนะพี่นะ ข้ามไปเที่ยวเจดีย์กลางน้ำที่เมืองสี่เหลี่ยมกัน นะคะก็เจดีย์นี้ถือว่าศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมมีมี่มี
พระเกศา
พระเกศา ทราบว่ามีพระเทพทันใจด้วยเนี่ย มีวิญญาณไหว้วิญญาณด้วย ศักดิ์สิทธิ์
เขารอเรา
ไม่เรือเราเหมา รอ นี่ก็ไม่ได้นอนเห็นอาหารไม่หลับกันเป็นแถว พี่แนนมาน้ำถึงข้างบนเลย
นี่แม่น้ำอะไรคะ
ท่านแนนก็อยู่เจดีย์กลางน้ำที่เมืองซีเรียมนะคะที่นี่เนี่ยถือว่ามี เทพนะคะเขาจะมีบูชาผีบูชาเทพนะคะแล้วก็มีการให้อาหารปลาค่ะแล้วก็ที่นี่ถือว่าศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวเราก็ไปดูแต่ละเจดีย์เขาจะมีพระประจำนะคะแล้วก็มีวิญญาณมีอะไรหลายๆอย่างก็เป็นที่เชื่อถือของคนพม่าค่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ที่ระฆังโบราณของพม่า นะคะ นี่สวย กับว่าบ้านเราเนี่ยเขาเรียกพระพรหมสี่หน้าใช่ไหมที่นี่เขาจะมีพระพุทธรูปสี่ด้านเช่นกันนะคะเป็นพระพุทธรูปที่งดงามตามหลักของพม่า นะคะข้างหน้านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครมาเนี่ยต้องมาถ่ายรูปตรงนี้ นะ แล้วก็จะมีพระนะคะ ตรงนี้สวยมากข้างบนนี่ก็จะเป็นคล้ายๆพระพรหมสี่หน้านะแต่นี่เป็นพระพุทธรูปสี่ด้านเลยนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเนี่ยน้องก็ชวนไปเลี้ยงอาหารปลา ดีกลางน้ำเนี่ยนอกจากเป็นที่ประดิษฐานนะคะของเทพของวิญญาณแล้วก็ของที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วนะคะเขาจะมีพระพุทธเจ้าน้อยด้วยแล้วก็มีการเสี่ยงยกหินนะคนก็จะมาที่นี่เยอะนะคะหลังจากที่ซื้ออาหารปลาแล้วก็ให้น้องมิมี่นะคะพาคณะไปให้อาหารปลาแล้วนะคะแนนก็พาท่านผู้ชมนะคะมาย้อนรอยที่นี่อีกครั้งหนึ่งค่ะจำได้ไหมคะก็พี่เอกสรพงษ์ชาตรีนะคะกับคณะก็ได้มาที่นี่พี่เอกก็ได้เสี่ยงยกหินเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปเลยค่ะ วันนี้แดดดีมาก เดี๋ยวให้อาหารปลาตรงนี้นี่ไง ให้อาหารปลากัน ปลาเยอะมากเลยปลาตัวเบลอเลย เนี่ยเต็มนี่ก็ถือว่าศักดิ์สิทธิ์นะคะที่เจดีย์กลางน้ำที่สี่เหลี่ยมเนี่ยก็จะมีการเสี่ยงยกหินอธิษฐานนะคะและที่นี่ก็มีพระพุทธเจ้าน้อย นะคะแล้วก็เป็นที่สักการะบูชาที่นี่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของ เมืองสี่เหลี่ยมนะคะเจดีย์กลางน้ำค่ะแม่ก็จะขอพรจากท่านผู้ชมนะคะ ก็ทำพิธียกหินขอให้ร่ำรวย ยกได้แสดงว่าจะรวย พระพุทธเจ้าน้อย
ที่เฝ้าเจดีย์
อ่าฮะก็คือไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลก็เหมือนกับว่าเทพเนี่ยก็ดูแลปกปักรักษา
ค่ะ
อยู่ที่เจดีย์กลางน้ำนี้ใช่ไหมคะเมื่อกี้พี่ไปยกหินแล้วอะ อ่าฮะอุ๊ยอากาศดีมากเลยตัวเองดูสิเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้กันดีกว่าเร็ว
ที่เจดีย์กลางน้ำนี่จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือตอนสร้างอะไปขอ
อ๋อที่นี่เนี่ยพิเศษตรงไหนรู้ไหมที่มิมี่บอกก็คือเทพที่มาปกปักรักษาเนี่ยก็ได้อธิษฐานไว้ใช่ไหมว่าไม่ว่าน้ำ จะมามากมาน้อยก็จะไม่ท่วมที่นี่
ค่ะบนเกาะนี้จะไม่
บนเกาะนี้จะไม่มีน้ำท่วมเลยเป็นสิ่งอัศจรรย์ นะ
คนจะมาเยอะเท่าไหร่กี่ล้านกี่แสนก็
ก็ไม่ล้มอ๋อ ก็คือคนมาเนี่ยรับได้หมด เพื่อจะมาขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล
ใช่
เป็นเทพคู่
เจ้าแม่กับเทพ
ใช่ไหมคะ เจ้าแม่กับเทพนะคะนี่คือความศักดิ์สิทธิ์ของเจดีย์กลางน้ำที่เมืองสี่เหลี่ยมอันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์เหมือนกันนะ อือฮึงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปขอพร ขอให้ร่ำรวยดีมะ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวจะได้กลับมาหาน้องมิมี่อีกเอากรุ๊ปไปอีกใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ไปแล้ว ไหนๆมาแล้วเนาะ
บางคนเข้ามาเก้ารอบอ่ะชอบเข้ามามากชอบมากก็เลยมา
มาเก้ารอบ อ๋อมียกหินอีกเหรอ
ค่ะถ้าจะอธิษฐานอะไรก็ยกได้ถ้าไม่อยากขออะไรก็ ก็ได้
อ๋อ ก็ดีนะมีเทพ เราอยู่ต้องเปิดไง เดี๋ยวเราไหว้